你好 สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起去学习中文。今天我们要学习第五课บทที่5นะคะ วันนี้เราเรียนบทที่5声母พยัญชนะต้น โอเค เด็กๆอ่านตาม老师นะคะ跟老师读อ่านตาม老师ค่ะเต เต เต เตอาตา เตอาตา เตอาตา真棒อ่านตาม老师นะเธอ เธอ เธอ เธออาทา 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 活动กิจกรรม เด็กๆมาดูนะ อันนี้คืออะไร รูปภาพ เราเมื่อกี้สอนแล้วคือคำว่า ตา หรือว่าตา เด็กๆจำได้ไหม รูปภาพนี้คือ ตา หรือว่าตา เด็กๆเลือกคำไหน เลือกคำไหนนะคะ โอเค ฝั่งซ้ายคือตา เลือกฝั่งซ้ายไหม ฝั่งขวาคือตา เลือกฝั่งขวาไหม โอเค คือตา ตา เจินปัง เรามาดูรูปนี้นะคะ คือทา หรือว่าถา ทาคือฝั่งซ้าย ถา คือฝั่งขวา เด็กๆฝั่งรู้สึกว่าอันไหนมันถูกต้องทาหรือว่าถา ทา ทาถูกต้องเจินปัง生词โอเค เรามาเรียนคำศัพท์นะคะเด็กๆ跟老师读อ่านตาม老师นะ大大大大คือใหญ่ใหญ่นะคะ อ่านตาม老师อีกหนึ่งรอบ大大真棒跟老师读อ่านตาม老师นะ弟弟弟弟คือน้องชาย อ่านตาม老师อีกนะ弟地真棒跟老师读 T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  คือแตะอ่านตาม老师อีกนะ T T 真棒อ่านตาม老师นะ 兔兔兔兔คือกระต่ายอ่านตาม老师อีกนะ兔兔真棒อ่านตาม老师นะ再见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 คือลาก่อนอ่านตาม老师อีกนะ再见再见真棒อ่านตาม老师นะ妹妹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 คือน้องสาว妹妹妹妹真棒อ่านตามอ๋อโอเคต่อไปคือฝึกเขียนลำดับขีดนะคะเด็กๆฝึกเขียนลำดับขีดหนังสือหน้าที่32ถึง33หนังสือหน้าที่32ถึง33นะคะมี32มี2บรรทัด33มี1บรรทัดเรามาดู32ก่อนนะคะเด็กๆ3อ๋อเรามาดู32อยู่ที่นี่เดี๋ยว33อยู่ที่นี่นะคะเด็กๆโอเคเด็กๆเอาดินสอออกมาแล้วก็มาเขียนลำดับขีดตามเหล่าชื่อนะเด็กๆเอาดินสอออกมาค่ะโอเคมาเขียนพร้อมๆเราชื่อเลยนะวอ go วอ go โอเคเด็กๆตามเราชื่อด้วยนะคะวอ go วอ go ขีดนี้ชื่อว่าวอ go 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 โอเคเด็กๆเรามาดูขีดที่สองนะขีดที่สองชื่อว่าหง go หง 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 go ต่อไปเรามาดูขีดที่สามนะหงเอ้ยเราชอบใหม่ค่ะหงเจ๋อ go 横折钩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 เย่老师เขียนเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเขียนเสร็จยัง โอเค 老师สอนอีกหนึ่งรอบนะ ขีดที่หนึ่งขีดนี้ ชื่อว่าเสียโกเอาแบบวอกโกขีดนี้นะคะ ขีดที่หนึ่งชื่อว่าวอกโกวอกโกขีดที่สองชื่อว่าหงโกหงโกขีดที่สามชื่อว่าหงเจ๋อโกหงเจ๋อโกเก่งมากเลย เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ งั้นต่อไปเลยนะคะ ต่อไปเราชื่อสอนฝึกเขียนอักษรจีน เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ 33 หนังสือหน้าที่ 33 นะคะ โอเค มาเขียนคำนี้ คำนี้อ่านว่า ต้า ต้า ต้าคือใหญ่ใช่ไหม ต้า ขีดนี้ไม่เยอะ มีแค่3ขีดเอง เด็กๆมาเขียนตาม เขียนพร้อมๆเหล่าชื่อนะคะ ขีดที่หนึ่งชื่อว่าหอขีดที่หนึ่งชื่อว่านี่ขีดที่หนึ่งชื่อว่าหองหองขีดที่สองชื่อเพียเพียเฮ้ยเอาใหม่ใหม่เอ๊ะขีดที่สองชื่อเพียขีดที่สามหน้าหน้า โอเค เด็กๆมาเขียนตามเราอีกหนึ่งรอบนะ ที่นี่นะคะหองเพียหน้าหองเพียหน้า โอเคคำว่าต้าเขียนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆเรามาดูคำนี้ เรามาเขียนคำนี้นะคะคำนี้อ่านว่า ตีตีน้องชายใช่ไหมโอเค เรามาดูขีดที่หนึ่งนะ ขีดที่หนึ่งเตียนเตียนขีดที่สองเพีย 撇 ขีดที่สาม 横折横折 ขีดที่สี่ 横横 ขีดที่ห้า 竖折折钩竖折折钩 ขีดที่หก 竖竖 ขีดที่เจ็ด 撇撇 โอเค เด็กๆ มาเขียนตามเราช่วยหนึ่งรอบนะคะ คำนี้อ่านว่าตี้มาเขียนตามเราช่วยหนึ่งรอบค่ะ点撇横折横竖折折钩竖撇โอเค เขียนเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ下课วันนี้เรียนถึงนี้นะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ再见ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ再见。